สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมังกร และในวิดีโอนี้เราจะเน้นพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 14 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 13 เมษายน ปี 2567 ค่ะ ดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะจักรวาล และเปรียบเสมือนศูนย์กลางแห่งจักรวาลค่ะ เป็นดาวที่มีพลังงานมากที่สุด ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟ จะให้ผลในแง่ของแสงสว่าง จะให้ผลในแง่ของพลังงาน ในแง่ของความรู้ ปัญญา ความสามารถ ชื่อเสียง การมีตัวตน อีโก้ และโดยมากแล้วดาวพระอาทิตย์ก็จะให้ผลในลักษณะของความเป็นผู้นำ ความมั่นใจในตัวเอง ดังนั้นการโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ ย่อมส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน การวางตัว ทัศนคติ ความคิด และการลงมือทำค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ในวันที่ 14 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 13 เมษายน ปี 2567 ดาวพระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนมรณะดวงนี้ ได้ทำการโคจรยกมาสู่ที่ราศีมีน มาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา การที่ดาวพระอาทิตย์มาอยู่ที่ราศีมีนนี้ ได้ตำแหน่งอุจจาวิลาสค่ะ ซึ่งถือเป็นตำแหน่งที่ดี ตำแหน่งถัดจากตำแหน่งนี้ก็จะถือว่าเป็นตำแหน่งมหาอุด ซึ่งจะก่อเกิดความก้าวหน้า จะก่อเกิดความเติบโตให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ชาวลัคนาราศีมีนคะ การที่ดาวพระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนมรณะ โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะแบบนี้ โอกาสชัดมากเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่มี plan ในการเดินทางไกล หรืออาจจะมีงานที่อยู่ทางไกล งานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง งานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารเจรจา จะส่งผลดีอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ซึ่งชาวมังกรจะได้โชคจากทางไกลเข้ามาค่ะ ซึ่งโชคลาภที่คุณจะได้รับนั้นอาจจะได้มาในรูปแบบของ connection ได้รับมาในรูปแบบโอกาส การช่วยเหลือ การอุปถัมภ์ค้ำจุน หรือได้มาในรูปแบบของผู้คนที่เข้ามา support ก็เป็นไปได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรหลายคนหลายท่านถ้าไม่ได้เดินทาง จะมีเกณฑ์เกิดความใจร้อน จะมีความวู่วามมากยิ่งขึ้น คุณจะคิดจะอ่านจะตัดสินใจอะไรก็จะเป็นไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจจะส่งผลเสียตามมาในระยะหลัง เพราะอาจจะขาดการคิดการไตร่ตรองที่ละเอียดถี่ถ้วนก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีโอกาสเดินทางไกลก็จะถือว่ามีความโชคดีเข้ามานะคะ ไม่พอเท่านั้นในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนมรณะ โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะแบบนี้ เหมาะมากที่ชาวลัคนาราศีมังกร จะนำงานเก่ามาปรับปรุงแก้ไขใหม่ หรือคุณอาจจะต่อยอดจากความคิดจากไอเดียเก่าๆของคุณที่เคยริเริ่มมา ด้วยลักษณะของดวงดาวเช่นนี้นะคะ จะเอื้อประโยชน์ต่อการต่อยอดงานเก่าเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่มีความคิด หรือได้เริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างมาแล้ว แล้วสิ่งสิ่งนั้นคุณยังไม่ได้สานต่อ สิ่งสิ่งนั้นมันยังไม่สำเร็จ สิ่งสิ่งนั้นมันยังไม่สมบูรณ์ ก็เป็นจังหวะที่เหมาะค่ะ ที่จะนำมาสานต่อมาปรับปรุงแก้ไข ความสำเร็จรอชาวลัคนาราศีมังกรอยู่ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามในระยะเวลาสั้นๆประมาณ1เดือนตรงนี้ ชาวลัคนาราศีมังกรก็มีเกณฑ์ที่จะเจอกับความอึดอัดใจ ความคับอกควับใจกับคนใกล้ตัว เพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ โคจรเข้าสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะ มีเกณฑ์ที่คนรอบข้างจะทำให้คุณลำบาก เดือดร้อน มีเกณฑ์ที่คนรอบข้างจะนำปัญหามาสู่ตัวคุณ บางครั้งอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นลูกน้อง เป็นบริวาร หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งจะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นรู้สึกถึงความบึ้งตึง เมินกัน หรือให้ความรู้สึกเบื่อหน่ายกันก็เป็นไปได้ค่ะเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวที่ให้ผลในแง่ของการตระหนักรู้ในตัวเอง ให้ผลในแง่ของตัวตน ให้ผลในแง่ของความมีอีโก้สูง ความเป็นผู้นำ ความมั่นใจ เพราะฉะนั้นบางครั้งชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมองข้ามความคิดความอ่านของคนอื่น แล้วยึดเอาแต่ความคิดของตัวเองเป็นหลัก จนทำให้คุณรู้สึกว่าคนอื่นจะต้องตามคุณ ด้วยความคิดลักษณะนี้อาจจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นกับตัวคุณได้ในชั่วครั้งชั่วคราวนะคะแต่เมื่อคุณรู้ตัวก็ขอให้ลดละความคิดนั้นลง เพื่อที่จะได้ปรับตัวเข้ากับคนรอบข้าง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ลำดับต่อมาค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนมรณะ โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะนี้ ถือว่าเป็นบ้านเรือนของดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสบดีนั้น ถือเป็นดาวคู่มิตรกัน ดังคำกลอนที่ได้กล่าวเอาไว้ว่า อาทิตย์เป็นมิตรกับครูเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรและจะขอความช่วยเหลือจากใคร ก็มักจะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดี และไม่ต้องกังวลนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจะมีคนในครอบครัวเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายเข้ามาเกื้อกูลอยู่เสมอ ในจังหวะที่ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีมีนซึ่งเป็นบ้านเรือนของดาวพระพฤหัสและดาวพระพฤหัสก็โคจรเข้าสถิตที่ราศีเมษซึ่งถือเป็นเรือนพันธุของดวงชะตาตรงนี้ จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ที่ทาง ได้เกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต จะมีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จได้รับชื่อเสียงจะมีคนหมู่มากให้การยอมรับนับถือการทำงานของชาวลัคนาราศีมังกรจะเป็นไปอย่างราบรื่นและการดำเนินกิจกรรมต่างๆก็จะมีความคล่องตัวมากขึ้นค่ะ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวที่ให้ผลต่อระบบราชการเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ทำงานอยู่ในสายราชการหรือแม้แต่พนักงานประจำพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจต่างๆก็มีส่วนที่จะได้รับประโยชน์ตรงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีคนให้การสนับสนุนมีคนให้การ support แต่อย่างไรก็ตามเวลาที่ชาวลัคนาราศีมังกรได้รับมาก็อาจจะมีบางคนบางกลุ่มที่เขาไม่พึงพอใจกับการได้มาของคุณเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีการกลั่นแกล้งรังแกไว้ด้วยค่ะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องพึงระมัดระวังนะคะเนื่องจากดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะสมัยก็อยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางค่ะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะใกล้หรือระยะไกลต้องพยายามตรวจสอบการเดินทางให้ดีเช็คในเรื่องของเวลาเช็คยวดยานพาหนะที่คุณใช้ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกช่วงล่างของรถหรืออุปกรณ์ต่างๆให้มีความสมบูรณ์พร้อมใช้งานอยู่เสมอรวมไปถึงในระยะนี้ไม่ควรที่จะรับปากใครหากคุณไม่มั่นใจในสิ่งนั้นค่ะโอกาสที่จะเสียเครดิตหรือโอกาสที่จะทำไม่ได้อย่างที่รับปากมันมีค่อนข้างสูงและลำดับต่อมานะคะชาวลัคนาราศีมังกรอารมณ์ของคุณมีเกณฑ์ที่จะแปรปรวนง่ายมากเมื่อดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรมาสถิตร่วมกันกับดาวพระราหูและดาวพระพุธในครั้งนี้ความคิดความอ่านการตัดสินใจของชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะแปรปรวนอ่อนไหวไปตามอารมณ์โดยไม่ได้คำนึงถึงเหตุและผล ส่งผลทำให้มีการตัดสินใจที่ผิดพลาดก็เป็นไปได้ค่ะและไม่พอเท่านั้นหากชาวลัคนาราศีมังกรจะต้องทำธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินการทองหรือผลประโยชน์ตัวเลขการบัญชีการธนาคารต่างๆอย่าพยายามไว้ใจคนอื่นต้องพยายามจัดการด้วยตัวเองทำธุรกรรมต่างๆด้วยตัวเองให้ระมัดระวังการถูกคดโกงการหลอกลวงมิจฉาชีพต่างๆด้วยนะคะรวมไปถึงในระยะนี้ชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะมีรายจ่ายที่เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นการอุปถัมภ์ค้ำจุนคนในครอบครัวการดูแลเพื่อนฝูงญาติพี่น้องพ่อแม่ลูกหลานบริวารลูกน้องหรือแม้แต่การเจอกับของเสียของพังของชำรุดเสียหายต้องซื้อของใหม่มาทดแทนหรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางมามากขึ้นค่ะดังนั้นจึงอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่านให้วางแผนทุกสิ่งทุกอย่างให้รอบคอบใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทถ้าหากคุณทำทุกอย่างด้วยการพิจารณาไตร่ตรองให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นก็ตามคุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรยังถือว่าเป็นดวงชะตาที่มีความเข้มแข็งชาวมังกรจะได้พบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลเพราะฉะนั้นขอให้คุณคิดดีทำดี ประพฤติดี มีจิตใจที่ดีต่อผู้คนและสรรพสัตว์รอบข้างหมั่นทำบุญทำทานหมั่นรู้จักการแบ่งปัน แล้วก็หมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สิ่งดีๆเหล่านี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรประสบพบเจอกับความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าหากชาวมังกรท่านใดผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆจากดาวพระอาทิตย์ และกล่าวคำพูดดีๆให้กับตัวเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆจากดาวพระอาทิตย์ เพื่อก้าวเข้ามากระตุ้นและเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณมีโชค มีลาภ มีความสำเร็จสมดั่งใจปรารถนา ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ